และนี่ก็จะเป็น EP 2นะครับผม อันนี้ก็เป็น EP 2ของคืนในป่า99โดยผมก็ได้เตรียมอะไรเรียบร้อยที่จะไปช่วยเด็กคนท้าย เตรียมอะไรเรียบร้อยฮะแต่แค่ต้องรอตอนเช้าก่อน เพราะว่าตอนคืนอะมันอันตราย ไม่ว่าจะเป็นหมีหมาอะไรเยอะ แล้วก็ผมก็พร้อมทุกอย่างเนี่ยที่จะไปบุกเด็กคนสุดท้าย ก็คือเราต้องเตรียมพร้อมอะ คือเด็กคนท้ายฮะคือมันยากตรงหมีอะหมีมันถึกด้วยฮะ ผมไม่แน่ใจนะว่าผมมีเงินเท่าไหร่จะต้องจบเกม ผมก็ไม่รู้นะ เผื่อมันอาจจะใช้เวลานานกว่าที่คิดก็ได้ โอ้ทางนู้นเหรอโอ้โหไกลเลย ทางค้าเพชรก็โหด โอ้ย มาจากประเด็น ถ้าเกิดไปหาเด็กโคราชก็จะเป็นการหาเด็กที่ไวสุดแล้วผมว่า เดี๋ยวสักประมาณ 10เดี๋ยวสักประมาณ15วิผมวิ่งไปเลย15วิเดี๋ยวผมวิ่งไปเลย โอเคไหม ไม่ต้องสนใจละแค่หลบไปเฉย ก็พอ อย่าไปเสียกระสุนเยอะ ตอนเช้าก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีอะไรทำอะไรได้ฮะ ตัวอื่นก็สามารถทำให้เราตายได้ เช่นหมาป่า หมี หมีเอยอะไรเอยอะ ทำให้เราตายได้ นี่ไง ทำเด็ก ตรงนี้คือร่วงไปคือแบบไม่ แบบ แทบชุบไม่ได้อะตรงเนี้ยถ้าเกิดร่วงคนเดียวอะ คือชุบไม่ได้ซ้ำถ้าเกิดไม่มีโรบักอะ เดี๋ยวผมจะใช้ปืนก่อนแล้วก็ค่อยไปใช้คู่ใน ผมต้องรีบช่วยเด็กละ เดี๋ยวหนาวตาย ต้องรีบต้องรีบละต้องรีบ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  อาหารเดี๋ยวค่อยให้เดี๋ยวค่อยมาเอาที ต้องรีบกลับแล้ว โอเคไปกลับเลยกลับเลย กลับเลย กลับเลย โอ้ย มันถ่วงเวลาอีกแล้ว ต้องรีบต้องรีบรีบรีบ รีบมากเลยตอนเนี้ย ไกล โอ้ยอ้อมอีก เฮ้ยนกมันทำร้ายเราด้วย ผมเพิ่งรู้ โอเคหาเด็กครบแล้วตอนนี้ ที่เหลือก็เป็นการเล่นของผมอะ ว่าภายในอีก40นาทีนี้เนี่ย ไม่ดิ50นาทีนี้ ผมจะสามารถเล่นถึง99วันโซโล่คนเดียวได้ไหม ไปดูกันนะ ถ้าถึง50วันก็ดีใจละ คืนนี้มีแค่2เตียงแล้วก็บวกเด็กอีกนะ ถ้าเกิดไม่เอาเชื้อเพลิงมาเติมไอ้นี่นะหมดแน่นอน ไม้ก็เติมยากเลย บอกค้ามาเถอะวันนี้ มาโอ้โหมาได้ตรงจังหวะมากเลย ร่างกายเหล็ก ต่อไปก็เหลือแค่ของฤดูหนาวอะ แล้วเราก็ต้องหาเชื้อเพลิงมาใส่ โอ้ย ส่วนฤดูหนาวก็น่าจะ นี่ไงได้ละ แล้วก็ไปบ้านครับบ้านครับ ก็เริ่มหาเนี่ยหานี่จริงจังละ หาของจังเลยช่วงเนี้ย มา หมีขั้วโลกก็มี นู่นนั่นก็มีโอ้โหไอ้แมว เฮ้ยเอาถ่านไปใส่เชื้อเพลิงละ หนหมด โอ้โห ได้หนัง โชคดีนะได้หนังนะ เก็บเหล็กด้วย เจอทุกอย่างคลิปนี้ ไป33 วันแล้วโอ้โหไวยังวะเนี่ย ไปละ คืนนี้กวางหิวอีกโอ้ย ชีวิตเจริญคืน จุยหัวความยากอ่ะ ทุกคนลองเอาวันนี้ผมก็จะได้เท่าไหร่อ่ะ ครับเตียงอันที่สี่ก็ต้องอัปเกรดโต๊ะอีก ครั้งนี้มา2 ตัวป่ะ ใช่2 ตัว ไปแอบใต้น้ำแล้วมันจะเนียนมากเหรอ โอ้ย โอ้ ไม่ต้องห่วง ถึงมันขึ้นกวางหิวแต่ผมก็ออกไปอยู่ดี ไม่แตกต่างอะไรจากการนี่เลย ไม่มี โอ้สโนว์บอล เราต้องกลับบ้านแหละ เราต้องกลับบ้านนะ โอ้โห ไม่ชอบเปิดกล่องในนี้เลย มันหนาว อือหือ อือหือ ตามมาไม่เลิกอีก เออ ขาดอีกแค่ไม้ แล้วก็เตียงยักษ์แล้วก็ถังน้ำมัน แล้วก็กล่องกระสุนแล้วก็เทต้องแล้วก็เนี่ย ตาม ต้องร้อยจนมาบุก เพิ่ม ตัดไม้ ชีวิตจิตใจ อือหือ ของผมโคตรฟูอ่ะคือแทบจะไม่ต้องหาอะไรมั้ง เกมมันเล่นยากขึ้นนะช่วงนี้ ผมก็ตัดไม้ไปเรื่อยๆโอ้โห49โอ้จะ50แล้ว ไวมากเลย ไม่อยากเชื่อตัวเองเลยว่าผมจะผ่านมาได้ แถมคืนนี้ไม่มีอะไรด้วยก็ดี ไม่รู้ว่าผมจะยังเล่นไปทำไมนะ โอ้ ผมแค่ต้องหาเหล็กกับ ไม้ให้ได้เยอะ โอ้โห ตรงนี้ ผมก็ไม่ค่อยชอบมาเลย โอ้ย อีกแล้วเนาะ เดี๋ยว ผมวนมาถ้ำเด็กคนที่สี่เลยวะเนี่ย กลับไป แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้บุกสตรองโฮลเลยนะ อือหือ มาตรงนี้เลยไง โอเค อะไรอีกอะ ประกาศ อื้อหือ เหล็กโคตรเยอะ เหล็กเตรียม 30 ไม้ 20 เดี๋ยวถ่ายรูปส่งให้เพื่อนดูกันนะ แชะ เดี๋ยวผมส่งรูปภาพให้เพื่อนก่อน โอ้ ได้รับ 2 เพชรฮะ ถึง 50 วันแล้ว โอ้57นั่นไงว่าละ โอ้คนบุกอีกแล้วโอ้ย เบื่อ เปลี่ยนอื่นได้ไหมจากคนบุกเป็น หมีเป็นหมาป่าบุกเปลี่ยนได้ไหม นะพัฒนาขอร้องนะ โอ้ย รำคาญพายุหนาวเลย อ๋อดีอ๋อดีอ๋อ ตอนนี้แค่ต้องการไมโครเวฟแค่นั้นแหละ จำได้แต่ตอนมามันเยอะมันเยอะนะแต่พอทำไมกลับมาดูมันน้อยอ่ะ น่าอยู่แถวนั่นแหละ ในโรงงานเหมือนจะมีอยู่นะ โอ้โห โอ้ ตะปูเยอะจัดอ่ะ อือหือ แค่จะไม่เจอไมโครเวฟเลย โอ้ไม่ ที่เหลือแค่ตัดไม้ ตัดไม้มา2ต้นก็น่าได้แล้วมั้ง ต้นใหญ่อะ คลิปนี้น่าจะมี EP 3ได้แหมดาวอะ การเล่นนี้ก็ <laughs> การเล่นนี้ก็ยากอะ ยากที่ต้องมาหาของอะ มาดิ ปาใส่พวกนี้ก่อนเลย มึงเกรียน โอ้ย เกม จะเหลือไงอะ 66 วัน ขอจบ EP นี้แต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาต่อ